สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาตัดผักสลัดที่เหลือไม่เยอะนะคะ ที่เราปลูกไว้ใน ถุงข้าวนะคะ ก็เป็น ปลูกรอบสองแล้วนะคะ รอบแรกก็ปลูกสลัดคอสนะคะ ก็ตัดไปทำสลัดโรค่ะ อันนี้ก็เอาต้นกล้ามาลงใหม่เป็นรอบที่สองนะคะ ก็สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นดินเก่าดินเดิมอะค่ะ เป็นดินเก่าดินเดิมที่ปลูกเคลนะคะ เคลที่เหลือค่ะ แล้วก็ต้นไหนตายนะคะ ก็เอา ผักสลัด มาลงนะคะ แล้วก็มีสลัดคอสตรงนู้นต้นหนึ่งค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ สวยแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ ต้องตัดนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มจะ ต้นสูงเริ่มจะออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะมีรสชาติขมเนาะ เพราะว่าเราไม่เอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์เก่าที่เราเก็บไว้ก็เยอะอะค่ะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นต้นเริ่ม จะออกดอกแล้วนะคะ แต่ก็ยังยังสวยอยู่ แต่ก็จะต้องตัด ไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ต้นนี้ก็ยาวสูง ต้นนี้ก็สูงยาว เนี่ยค่ะท่านผู้ชมผักสลัดนะคะ สองสาม วันก่อนนี้ก็กำลังสวยงามนะคะ ก็ผ่านมาไม่กี่วันนะคะ แค่ น่าจะ สองสาม วันเช่นกันนะคะ ก็เนี่ย ลำต้นสูงยาวเริ่มที่จะออกดอกแล้วนะคะ นี่ก็ต้นสูง ก็กำลังจะออกดอกเช่นกันนะคะ ก็ผักสลัดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราไม่เอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เยอะมากค่ะ ปีนี้ก็ปลูกไม่ทันนะคะ ว่าปีนี้ไม่ได้แจกเนาะ ปีที่ผ่านมาเราแจกนะคะ ปีนี้ไม่ได้แจกก็เลยเหลือเยอะ ก็จะไม่เอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็จะตัดไปกินนะคะ ตอนนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะลำต้นสูงยาวแล้วนะคะ แต่ก็ ยังดูอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวตัดไปนะคะ ก็จะไปแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงเนาะ ให้เขาดูดน้ำเข้าไปเยอะๆ จะได้ไม่ ขมนะคะ เขาอิ่มน้ำเขาก็จะไม่ขมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ตัดช่วงเช้าพอดี แต่ก็จะ สายไปนิดนึง ผักกาดหอมไม่เอานะคะ เพราะว่าผักกาดหอม น่าจะขมแล้วนะคะ ดูทรงแล้วเนาะ ดูจากต้นแล้วอะค่ะ นี่ค่ะที่ตัดมาเมื่อกี้นะคะ สี่ต้นนะคะ เต็มกะละมังเลย ก็ทำสลัดโลได้นะคะ กินเป็นผักแกล้มได้นะคะ รสชาติก็จะยังไม่ขมเท่าไหร่อะค่ะ แต่ก็เลยระยะเวลาตัดมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังดูอ่อนๆอยู่เนาะ เราก็จะไปแช่น้ำก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อเช้าก็ตัดกระหล่ำไปหัวหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็ทยอยตัดไปทำกับข้าวทีละหัวนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาตัดผักสลัดเล็กๆน้อยๆภายในสวนนะคะ ก็จะตัดไปไว้ในตู้เย็นก่อนสักวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยคิดหาเมนูเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ในกระบะยางรถยนต์ก็เหลือสองต้นนะคะ ต้นสูง ต้นสูงแล้วจะออกดอกแล้วนะคะ แต่ต้นใหญ่มาก